สวัสดีครับ สวัสดีในวันที่25นะครับ25 พฤษภาคม 2564ครับ วันนี้อยู่ร้านครับกินข้าว ไม่มีอะไรครับวันนี้มาอวดกับข้าวดีกว่า ปลาสลิดครับ ปลาสลิดทอด สลิดนี้มาจากอัมพวา มาจากแม่น้ำแม่กลองนะครับ กว่าที่เขาจะว่ายน้ำทวนน้ำขึ้นมา แล้วก็จับได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่วันนี้อยากจะบอกว่า สลิดนี้เป็นของสลิดวังทองนะ สลิดวังทองเขามีต้นกำเนิดก็คือชื่อชกมวยวังทองปอพิสิทธิ์เชษฐ์ สลิดนี้เป็นสลิดของวังทอง ทอดเห็นไหมสีผิวเหลืองๆแบบนี้ ไม่มีการอมน้ำมันนี่ดูฮะ ดูตัว ไซส์กำลังพอดีครับไม่เล็กไม่ใหญ่ และที่สำคัญ ฉีกเนื้อปลาแบบนี้ นี่ แล้วที่สำคัญทีเด็ดครับนี่ ปลาจ่อมปลาแดกปลาแดก ปลาแดกครับ ฝากสวัสดีแฟนๆละครหมูรักหนองผักกระแยงด้วยนะครับ พ่อใหญ่สมศักดิ์15มาจิ้มปลาแดกครับ ปลาสลิดจ้ำโบ๊ะเข้าไป ครับเข้าไปนี่ครับพี่ ข้าวเหนียว จ้ำอีก สุดยอด ใครที่อยู่ อำเภอปากช่องหรืออยู่ใกล้ๆนะฮะ ร้านกูโรตีชาชักเปิดให้นั่งแล้วนะครับอยู่ที่ปากช่องนะ เปิดนั่งแล้ว
อืม
สลิดวังทอง
เฉาก๊วย
พอกินปลาแดกมันเผ็ดนะวะเนี่ย ชาอะไรนะ
ชาชักใส่เฉาก๊วย
ชาชักใส่เฉาก๊วย
เหนียวหนึบอร่อย
เหนียวหนึบอร่อย
เฉาก๊วย เหนียวหนึบ
นอกจากสลิดวังทองครับเรามีอีก บ้านๆมาหาทานได้ที่ร้าน กูโรตีชาชัก นั่นก็คือ <laughs> ตำแตง ดูน้ำเลยดูน้ำเลย
น้ำจากตำแตง
อ่ะมาดูกัน ใครจะกินมื้อเที่ยงนะนี่มื้อเที่ยงพอดีเลย กินกันไปคุยกันไป เสียบิวลำลูกกาสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนครับ จตุรวัฒน์ผนึกรำอร่อยไหมครับเขาว่าโรตีกับอาหารหวานนี่ร้านนี้ต้องเจอแล้วต้องมา
อืม
นี่ ข้าวเหนียวจ้ำปลาแดก
อืม
เนี่ยที่ร้านทำเองนะไม่ได้ซื้อใครมาปลาแดกก็ทำเอง นี่ ทีนี้ลองชิมตำแตงบ้าง นี่คุณนายอุ่นตำมา นี่ฮะ
ยกยก
อร่อย ตำแตงอร่อยมาก ซึ่งของเหล่านี้นะฮะมากินได้ที่ร้านกู ตรงตีจอยครับ เราฝากถึงเรื่องวัคซีนด้วยเนาะ ไหนก็ไหนๆแล้ว พี่น้องชาวไทยที่กำลังรอคิวต่อ ลงทะเบียนหมอพร้อม
ทยอยมาแล้วทยอยมาแล้ววัคซีน
ทยอยมาแล้วนะครับวัคซีนทยอยมา เราก็เตรียมร่างกายไว้ให้พร้อม ที่จะฉีด
พักผ่อน พักผ่อนให้เพียงพอ
ที่สำคัญ นอนหลับพักผ่อน
ให้เพียงพอ
ให้เพียงพอฉีดแล้วไม่มีอะไรเลย
ดื่มน้ำเยอะๆงดแอลกอฮอล์
เมื่อวานนี้ปากช่องก็ฉีดไปประมาณ 5,000
สองสองสี่ที่ประมาณ
5,000
5,000 คน
ปากช่องฉีดประมาณ
วันนี้อีก 5,000 คน
5,000 คนครับเมื่อวาน และวันนี้ก็จะฉีดเพิ่มอีก 5,000 คน สวัสดีครับ ช่วงที่ดีที่สุดสวัสดีครับ เพื่อนตุ้ยเพื่อนตุ้ยอาจารย์ต้น มาครับโอ้นี่ The Ghost The Ghost พิธีกรคู่หู วัชรพลฝึกใจดี มากินข้าวครับ แจ็คใหญ่แจ็คใหญ่ เป็นน้องแจ็คหมา พี่ชายแจ็คหมาอีกทีหนึ่ง นี่ โอ้ยดูดิดูดิ
ปลา
ดูดิ
ปลาสลิดวังทองอันนี้ยัง
สลิดวังทอง
รีวิวให้เขายัง
อร่อย บอกแล้วบอกแล้ว
อืม
ตัวจริงเสียงจริงครับ ทีนี้เรา ขออนุญาตจกข้าวเหนียวนะครับ เพราะเราล้างมือแล้ว วัชรพล
ข้าวเหนียวต้องกินมือ
พี่อรุณครับน้ำลายไหล
ข้าวเหนียวต้องกินมือถึงอร่อยครับ
มันทีเด็ดมากพี่ ใครมาปากช่องแวะเลยฮะ แล้วคุณจะได้ตำแตง ในรสชาติแบบนี้ครับ เนี่ย ข้าวเหนียวเนี่ย จ้ำเลย จ้ำที่ น้ำตำแตงเนี่ยแค่นี้พอ อยู่ได้แล้ว อยู่หน้าแดงเลยนะ มาร้านเราต้องเผ็ดเผ็ดด้วยครับ ที่เด็ดคือรสจัดร้านเราครับ คุณจะบอกว่า
พริกเผ็ดมาก
ไม่เผ็ดนี่ไม่ใช่แล้วร้านเราต้องเผ็ดเผ็ดนำครับ เผ็ดแล้วก็อร่อย สวัสดีพี่ติ๋มเสมครับสวัสดีคุณกนกวานสุขานโอ้นี่จากจันทบุรีเลย FC เรา
อาจารย์เป็นไงบ้างเห็นได้ข่าวว่าพายุ
น้องครับน้องกนกวัน ที่จันทบุรีเป็นไงบ้างครับได้ข่าวว่ามีพายุพัด สวนทุเรียน
ทุเรียน ร่วง
ร่วงกันเยอะ
ทิ้งเต็มเลย
เสียหายเยอะเลยใช่ไหมครับ
โลละ20 บาท
ออสปากน้ำโพ อยู่ในพื้นที่เปล่า ถ้าอยู่เชิญฮะเชิญ มาที่ร้านด่วนเลย อย่าลืมนะครับไปฉีดวัคซีนกันฉีดแล้วกอดได้ เมื่อวานนี้โอ้โหคน 5,000 คนฉีดวัคซีนเข้าแถวกัน แต่ว่าต้องบอกว่าทางการ ทางหมอพยาบาลจัดการได้สุดยอดมากเยี่ยมมากครับ คนรอ
รวดเร็ว
รวดเร็ว มาตรฐานสะอาด คนรอไม่นาน
ปลอดภัย
ปลอดภัยด้วย
อืม
ออสบอกออสอยู่ พี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ เตะสู้ฝัน พี่น้องเคยกินอะไรแบบนี้ไหม
อืม
เคยกินอะไรแบบนี้ไหม
พี่น้องหรือพี่หนึ่ง อ๋อพี่น้องคนละคนมีพี่หนึ่งมาละมาเม้นด้วยนะพี่หนึ่งตั้งแต่งหน้า บอกหน้าใสมาก
นี่หน้าใสมาก
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
อ๋อพี่หนึ่งแต่งหน้าให้ไงหน้าใส
อ่า
ดูแลน้องเป็นอย่างดี นี่ฮะข้าวเหนียวจ้ำ
อะไรนะคะ
ที่เด็ด มานะใครมาปากช่อง วันนี้ปากช่องมาได้แล้ว ฝนตกก็แรงบางครั้งก็ทุเรียน เป็นต้นเลยค่ะอ๋อครับครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
อืม อืม เขาลองดูดเฉาก๊วยขึ้นไปดิ
ว่ามันเข้ากันไหม
หนึบเหนียวอร่อย
น้ำพริกก็มีสองอย่างวันนี้ คือถ้าผมอยู่ร้านอยู่บ้านนะครับจะเน้นคือให้ทำน้ำพริกให้กิน อีกอย่างนึงก็คือนี่น้ำพริกนี่ น้ำพริกปลาผงปลาป่
ปลาผง ปลาป่น
นเนี่ย สวัสดีคุณสุทธิพงศ์ สวัสดีครับ ไมเคิลตัง นี่สุดยอดคนนี้ไมเคิลตังล่าสุด ไปเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์ของรายการกิ๊กดู
อืม
พี่ออสบอกว่าทานไม่ได้แพ้
แพ้ปลาร้าเหรอ
ปลาร้า
อืม
เหรอ
อืม
สวัสดีครับไอ้ดำรงพี่ดำรงครับสวัสดีครับ ดำรงโขงชีมูลนี่มา ก็อย่างว่าครับเราอยู่กันง่ายๆ อาหารต่างๆผมว่ามันมีมากมาย อยู่ที่เราจะดัดแปลงในการกินนะครับ อย่างแตงกวาเนี่ยเรามาตำแตงอร่อยนะ เนื้อของแตงกวาเนี่ยมันกรอบกรุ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 บ ผสมกับน้ำปลาร้ากับปู และกับพริก มันเข้ากัน กลมกล่อมมากละมุนมาก ที่สำคัญคือเผ็ดรสชาติเผ็ดรสชาติดีมาก นี่คือเนื้อปลาสลิดนะฮะ จะบอกว่าปลาเนี่ย ประเทศไทยเรามีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะปลาแม่น้ำ ปลาทะเลปลาในคลองหนองบึงเนี่ยมีเยอะมากมายฮะ พี่ตังสวัสดีครับพี่ตัง ไมเคิลตังเดี๋ยวกลับมาถึงไมเคิลตังก่อน ก็ถือว่าเป็น King of Cop เขามี King of Cop ไงนี่ King of Cop
อืม
ราชาของการ copy อ่ะ เป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน
<laughs>
มีทิฏฐิในตัวเอง
อืม เสียงดีมากเลยอ่ะ
แต่ตอนนี้อายุเยอะขึ้นทิฏฐิเริ่มลดน้อยลง ทิฏฐิเริ่มน้อยลงก็ กลับมาทำงานแล้ว
ดี ตามวัยเนาะ ปล่อยวางปล่อยวาง
ต้องปล่อยวางพี่
ปล่อยวางแล้วจะมีความสุข
ปล่อยมันเป็นไปตามกลไกของมันพี่ สบายสบายพี่สบายสบาย เพราะพี่เป็นคนสบายสบายอยู่แล้ว แต่เขาเป็นคนที่ตั้งใจ มุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำ คนนี้ก็50 กว่าแล้ว เราอ่านหน่อยนะ เกสรน้อยสำราญแม่ของไอ้เบิร์ดนะ ท่าทางจะอร่อยมากอร่อยมากครับคุณแม่
กินข้าวยัง แม่เกสรกินข้าวยัง
แม่เกสรกินข้าวยัง ลูกเบิร์ดเคยถามอย่างนี้ไหมแม่
ตะวันเฉาก๊วยอร่อย อืม
อ่ะตำแตงตำแตง
มันเหนียวหนึบเด มันเหนียวหนึบดิ
เข้ากันเหรอ เข้ากันไหม
อืม ชอบมาก
นี่คือแตงกวา ส้มตำ ข้าวเหนียว
ถ้าเฉาก๊วยมันไม่เหนียวหนึบมันจะไม่อร่อย
ต้องตำด้วยข้าวเหนียว
มันเหนียวหนึบ
เหนียวแล้วก็จิ้มกับน้ำเลย
อันนี้เฉาก๊วยดอนเมือง
น้ำตำแตง มื้อเที่ยงเที่ยงแบบนี้นะ
กินกับชาชักใส่เฉาก๊วย
ใครอยู่ใกล้ๆมานะ
รีวิวหน่อยรีวิวชาหน่อย
เพราะอาหารรสชาติเผ็ดใช่ไหม รสชาติมันเผ็ดจัดจ้านเนี้ยอยากจะให้ชื่นใจก็นี่เลย
ชาชักใส่เฉาก๊วยเหนียวหนึบ
ชาชัก ใส่เฉาก๊วยเหนียวหนึบ
อร่อยมากเข้ากันมาก
มีสาขานี้สาขาเดียวครับที่ทำแบบนี้
เฉาก๊วยดอนเมือง
เฉาก๊วยดอนเมืองเหรอ ใช้เฉาก๊วยดอนเมืองด้วยอย่างดีครับคุณภาพเยี่ยมนะครับอย่าลืมมากัน เดี๋ยวจบไลฟ์แค่นี้ก่อนดีกว่านะหลายๆคนหิวข้าวแล้ว พี่ฮอตมาได้มานะ มาผมอิ่มก่อนนะ นี่ฮะ ข้าวเหนียวกับปลาสลิด หยิบแบบนี้คู่กัน แล้วก็จ้ำใส่ปลาแดก สุดยอดแหละพ่อใหญ่สมศักดิ์นี่อ้าวเบิ้งเอาคักบ่บัดนี้เอาสแต็กเลยบัดนี้ แซ่บวะ อ้าว พี่หนึ่งสวัสดีครับอนุสรณ์รักตัด กินด้วยกินด้วย ปากช่องปากช่อง อยู่บ้านครับพี่ อ้าว พอละจบไลฟ์แค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวไลฟ์สดคุยกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์มานะฮะ แล้วก็ เป็นมิตรที่เดียวกันนะฮะขอบคุณมากโอกาสหน้าเจอกันใหม่แล้วก็ มาดูว่าเมนูที่ร้านจะมีอะไรใหม่ๆแต่ที่สำคัญขาดไม่ได้นะฮะว่า
เมนูร้านเราเยอะมาก
กินข้าวกับน้ำพริกผักเนี่ย แข็งแรง แข็งแรงครับผมคืนละ2 3นะเชื่อป่ะ
เยี่ยว
ตื่นมาเยี่ยวทั้งคืน นะโอเควันนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ไปแล้วกินข้าว